เอเชียกลางเป็นภูมิภาคที่แม้ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่สังเกตได้ง่ายบนแผนที่ แต่คนภายนอกกลับไม่ค่อยรู้จักเท่าที่ควร แต่ความจริงพื้นที่เหล่านี้กลับมีความสำคัญและบทบาทที่อยู่ลึกลงไปกว่าที่เห็นไม่น้อยเลย ไม่ว่าจะเป็นจุดเชื่อมของเส้นทางสายไหมระหว่างอิหร่านกับจีนโบราณ เป็นแหล่งกำเนิดของชนเผ่าขี่ม้าหลายเผ่า ที่ได้มีชื่ออยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ และเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของจักรวรรดิต่างๆ ที่ผลัดเปลี่ยนกันมาครอบครอง ในคลิปนี้จะพาทุกท่านมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับภูมิภาคเอเชียกลางให้มากขึ้น ทั้งในฐานะเป็นภูมิภาคที่น่าสนใจในทางประวัติศาสตร์และการเมืองโลก และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัส รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ เอเชียกลางเป็นภูมิภาคกว้างใหญ่ตั้งอยู่ใจกลางทวีปยูเรเซีย ประกอบด้วย 5 ประเทศ ซึ่งจำง่ายๆว่าชื่อลงท้ายด้วยสถาน ประกอบด้วยคาซัคสถาน อุซเบกิสถาน ทาจิกิสถาน เติร์กเมนิสถาน และคีร์กิสถาน บางแหล่งรวมอัฟกานิสถานเข้าไปด้วย ลักษณะภูมิประเทศของเอเชียกลางเป็นที่ราบกว้างใหญ่ และเป็นทุ่งหญ้าสเตปกับทะเลทรายเสียเยอะ มีแหล่งน้ำน้อย ผลทำให้พื้นที่นี้สามารถเพาะปลูกได้น้อยมาก พื้นที่เอเชียกลางอันกว้างใหญ่นี้ ยังเป็นพื้นที่ที่แทบจะไม่ได้รับการปรุงแต่งอีกมาก มีตั้งแต่ทุ่งหญ้าสเตปที่อาจมองเห็นได้ไกลสุดลูกหูลูกตา ไปจนถึงเทือกเขาสูงสลับซับซ้อน เรียกได้ว่านักท่องเที่ยวสายธรรมชาติจะไม่ผิดหวังกับเอเชียกลางแน่นอนครับ เดิมคนพื้นที่อาศัยกันแบบเร่ร่อนเลี้ยงสัตว์คล้ายๆกับมองโก อาณาจักรที่เข้มแข็งจากพื้นที่นี้มีไม่มาก ส่วนใหญ่จะเป็นอาณาจักรจากภูมิภาครอบข้างผลัดกันเข้ามามีอำนาจ เช่นจีน อิหร่าน และรัสเซีย จากพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ ข้อนี้ทำให้เอเชียกลางจึงเป็นสถานที่ที่ได้รับอิทธิพลมากมายหลากหลายวัฒนธรรม ด้วยเหตุทั้งการตั้งอยู่บนเส้นทางสายไหม ที่ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในยุคโบราณ กับการตกเป็นของอาณาจักรอื่นเรื่อยมา ดังนั้นจึงยากที่อิทธิพลของเอเชียกลางจะแผ่ไปที่อื่น ส่วนใหญ่จะเป็นฝ่ายรับวัฒนธรรมจากภายนอกเข้ามามากกว่า หรือกล่าวได้ว่าวัฒนธรรมลูกผสมนี่แหละคือเอกลักษณ์ของเอเชียกลาง วัฒนธรรมลูกผสมที่ว่าก็เริ่มตั้งแต่วัฒนธรรมของชนเผ่าเร่ร่อนคล้ายๆมองโกกับเตอร์กิก เปอร์เซีย กรีกผสมพุทธ คันธระ อิสลาม และรัสเซีย ในด้านการปกครอง ประเทศทั้ง 6 นี้ไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นระบอบประชาธิปไตย ชาติเอเชียกลางล้วนปกครองแบบผู้นำเข้มแข็ง ให้นึกภาพรัสเซียยุคปูตินถึงแม้มีการเลือกตั้ง แต่ก็ปราบปรามคนเห็นต่างจนแน่ใจว่าตัวเองจะชนะ ซึ่งผู้นำเหล่านี้ล้วนเป็นกลุ่มชนชั้นนำจากยุคโซเวียตเก่านั่นเอง ยกเว้นอัฟกานิสถานที่ใช้ระบบรัฐศาสนาไปเลยเหมือนกับอิหร่าน โดยมีผู้นำศาสนาหรือก็คือผู้นำตาลิบันเป็นประมุขสูงสุดของประเทศ ในด้านสังคม ประเทศทั้ง 6 แบ่งกันตามเชื้อชาติใหญ่ๆในพื้นที่ของตัวเอง เช่น ชาวคาซัคในคาซัคสถาน ชาวอุซเบย์ในอุซเบกิสถาน ส่วนอัฟกานิสถานนั้นไม่มีเชื้อชาติอัฟกัน แต่มีเชื้อชาติปัตตุน เป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศจาก 6 ชาติพันธุ์ นี้ยังสามารถแบ่งกลุ่มใหญ่ๆได้เลยอีก 2 กลุ่มคือ กลุ่มเตอร์กิกที่มีความสัมพันธ์กับชาวตุรกี ประกอบด้วยคาซัค ทาจิก อุซเบย์ และเติร์กเมน กลุ่มเปอร์เซียหรืออารยัน ที่มีความสัมพันธ์กับชาวอิหร่าน ประกอบด้วยชาวทาจิกและปัตตุน ในด้านศาสนา ชาวเอเชียกลางส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนิกายซุนนี ยกเว้นบางส่วนของอัฟกานิสถานและทาจิกิสถานที่มีมุสลิมชีอะห์เป็นชนกลุ่มน้อยอยู่มากพอสมควร มุสลิมเอเชียกลางถือว่าไม่ค่อยเคร่งศาสนา และไม่ค่อยเข้มงวดเรื่องการสวมผ้าคลุมศีรษะของสตรี ตลอดจนการดื่มเหล้า แต่ยกเว้นอัฟกานิสถาน ที่รัฐบาลตาลิบันจะเข้มมากๆ ซึ่งบางคนก็วิเคราะห์กันว่าเผลอๆอาจเข้มกว่าซาอุดิอาระเบียเสียอีก ส่วนในด้านสินค้าหลักๆของเอเชียกลาง พบว่าส่วนใหญ่ยังเน้นหนักไปทางการส่งออกสินค้าเกษตร พลังงานและแร่ธาตุ เช่น คีร์กิสถานมีฝ้ายและยาสูบ คาซัคสถานมีน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ซึ่งสินค้าพลังงานและแร่ธาตุดังกล่าวทำให้ภูมิภาคได้รับความสนใจขึ้นมา ความน่าสนใจของเอเชียกลางในการเมืองโลก มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดมา เริ่มจากยุครัสเซียที่มองเป็นแหล่งเพาะปลูก แรงงานราคาถูก และเป็นจุดแผ่อิทธิพลจนกลายเป็นขัดแย้งกับอังกฤษในเหตุการณ์ The Great Game ก่อนที่ในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 จะกลายเป็นกำลังพลที่ถูกเกณฑ์ไปรบกับนาซี หลังสหภาพโซเวียตล่มสลาย รัสเซียยังคงมองเอเชียกลางอยู่ในเขตอิทธิพลของตน จึงมีความพยายามรักษาอิทธิพลหลายวิธี ทั้งเป็นผู้รับประกันความมั่นคง คนคอยไกล่เกลี่ยระหว่างชาติเอเชียกลางต่างๆ รวมทั้งยังมีอิทธิพลทางด้านภาษา และทางเศรษฐกิจจากการรับแรงงานชาวเอเชียกลางเข้ามาทำงานอยู่ ทว่าชาติมหาอำนาจอื่นๆ ก็จ้องหาจังหวะเข้ามาแทนที่รัสเซียอยู่ เริ่มจากจีนที่ต้องการดึงเอเชียกลางเข้าสู่โครงการเข็มขัดและเส้นทาง BRI จึงได้มีการลงทุนมูลค่ามหาศาล และเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกันจนกลายเป็นผู้ค้ารายใหญ่ของเอเชียกลางแทนรัสเซียไปแล้ว ส่วนชาติตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐ ก็หันมาให้ความสำคัญกับเอเชียกลางในช่วงที่ต้องการสนับสนุนรัฐบาลอิงตะวันตกในอัฟกานิสถาน และต่อมายังมองเป็นแหล่งพลังงานให้ไม่ต้องพึ่งพาชาติรอบอ่าวเปอร์เซียมากเกินไปอีกด้วย กลับมาที่ด้านการท่องเที่ยว ทรัพยากรการท่องเที่ยวของเอเชียกลางนั้นมีอยู่หลากหลาย ทั้งภูมิประเทศ ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ส่วนที่ผมจะแนะนำคือ อารยธรรมคันธาระที่ผสมระหว่างกรีกกับพุทธ พอพื้นที่เอเชียกลางก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรนี้ด้วย ท่านอาจได้พบกับวัดโบราณ พระพุทธรูป เหรียญเป็นต้น สำหรับท่านที่ประทับใจในอารยธรรมนี้ ก็ไม่ควรพลาดที่จะมองหาโอกาสมาสัมผัสด้วยตนเองสักครั้ง ต่อไปนี้จะขอเล่าเรื่องถึงประเทศคร่าวๆนะครับ เริ่มต้นจากอุซเบกิสถาน จุดเด่นคือมีเมืองดังๆจากยุคเส้นทางสายไหมมากมาย เช่น ซามาคาร บุคารา และคีวา จึงมีความน่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ตัวอย่างของสถานที่ท่องเที่ยวเช่น ซิโตไลโมคีโคซา พระราชวังฤดูร้อนจากยุคอาลิมข่าน กษัตริย์แห่งบูคารา พระองค์สุดท้ายก่อนเสียเอกราชให้รัสเซีย เป็นพระราชวังที่มีสไตล์ผสมผสานระหว่างศิลปะยุโรปกับตะวันออก ตั้งอยู่ท่ามกลางสวนกุหลาบและสนามหญ้าอันเป็นอิทธิพลเปอร์เซีย สุสานซามานิดที่ฝังพระศพของอดีตกษัตริย์ซามานิด อาณาจักรเปอร์เซียผสมอิสลาม มีความน่าสนใจโดยเป็นงานออกแบบสถาปัตยกรรมชิ้นเอก ลักษณะเป็นทรงลูกบาศก์และมีโดมอยู่ด้านบน นับเป็นการออกแบบที่เรียบง่ายและสมดุล คารอนคอมเพล็กซ์ ซึ่งประกอบด้วยมัสยิดคารอนและหอมินาเล่คารอน เป็นมัสยิดใหญ่อันดับต้นๆของเอเชียกลาง และมีความสวยงามอย่างมาก จนมีตำนานเกี่ยวกับเจงกิสข่านอยู่หลายเรื่อง เช่น บอกว่างดงามจนไม่สั่งเผา งดงามจนต้องโค้งคำนับ หรืองดงามจนต้องขี่ม้ามาดูด้วยตนเอง มัสยิดบีบีคานีม เป็นมัสยิดอนุสรณ์แห่งความรักที่พระราชินีพระนางหนึ่งถวายแด่กษัตริย์ และยังมีความเชื่อว่าสามารถช่วยซ่อมแซมความรักที่ระหองระแหงกันได้อีกด้วย หอดูดาวอุลุกเบก เป็นหอดูดาวที่สร้างขึ้นโดยกษัตริย์นักดาราศาสตร์แห่งติมูริด นับเป็นมรดกของศิลปวิทยาการจากอิสลามยุคกลาง และเป็นสถานที่ที่ทำให้เกิดบัญชี รวบรวมดาวฤกษ์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นอีกด้วย คาสราติอิหมัมคอมเพล็กซ์ เป็นศูนย์กลางทางศาสนาที่มีอาคารหลังหนึ่งที่เก่าแก่ที่สุดคือ พิพิธภัณฑ์ห้องสมุดมอนมูบารัก ที่สร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 7 และยังมีห้องที่เก็บรักษาคัมภีร์อัลกุรอานที่คาดว่าเก่าแก่ที่สุดในโลกด้วย ประเทศถัดมาเป็นคีร์กิสถาน ประเทศท่ามกลางภูเขาสูงจนมีอีกสมญาว่าสวิตเซอร์แลนด์แห่งเอเชียกลาง เหมาะกับกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆ แต่ก็มีวัฒนธรรมประเพณีที่น่าดึงดูดเช่นกัน ตัวอย่างสถานที่ท่องเที่ยวเช่น The Open Air Museum of Petroglyph เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่เรียกได้ว่าเป็นผลงานศิลปะที่เกิดขึ้นจากการร่วมกันรังสรรค์โดยฝีมือมนุษย์และธรรมชาติ เพราะมีภาพเขียนสีของมนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์บนก้อนหินที่วางระเกะระกะเป็นพื้นที่กว่า 260 ไร่ มีอายุรวมกว่า 4,000 ถึง 6,000 ปีเลยทีเดียว มหาวิหารพระตรีเอกานุภาพ โบสถ์เก่าแก่ในศาสนาคริสต์นิกายรัสเซียนออร์โธดอกซ์ สร้างจากไม้ทั้งหลัง สร้างขึ้นในยุคที่รัสเซียเป็นเจ้าอาณานิคม เชื่อกันว่ารูปปั้นพระแม่มารีที่อยู่บนแท่นบูชาด้านในโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์มาก กลายเป็นสถานที่แสวงบุญสำคัญ แม้แต่ปัจจุบันคู่บ่าวสาวก็มักมาทำพิธีและขอพรให้ความรักมั่นคงยืนยาวกันที่นี่ หากท่านไม่เคยสัมผัสกับมุสลิมสไตล์จีน ขอแนะนำมัสยิดดุงกัน มองดูจากด้านนอกเหมือนกับวัดจีนไม่มีผิด แต่ด้านในจะมีองค์ประกอบของมัสยิดอย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นมิหราบสำหรับกำหนดทิศทางไปยังนครเมกกะ หรืออักษรอาหรับิกจารึกหลักคำสอนของศาสดานบีมูฮัมหมัด ชมหุบเขาโบคุมบาโว มีของขึ้นชื่อคือ ประเพณีการเลี้ยงเหยี่ยวล่าสัตว์ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของคนพื้นถิ่นในหุบเขาแห่งนี้ ซึ่งท่านจะได้เห็นการสาธิตการใช้เหยี่ยวล่าสัตว์ที่ถูกฝึกมา เข้าร่วมมหกรรมกกโบลู เป็นกีฬาประจำชาติคีร์กิสถาน และมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ กติกาคล้ายๆกับกีฬาโปโล แบ่งผู้เล่นเป็น 2 ทีม ทีมละ 12 คน โดยแต่ละฝ่ายจะขี่ม้า และแย่งซากแกะหรือแพะโยนให้เข้าประตูของฝ่ายตรงข้าม นับเป็นกีฬาที่สืบทอดมาแต่โบราณ เพื่อฝึกความแข็งแรงและความสามัคคีนั่นเอง ถัดมาอีกเป็นประเทศคาซัคสถาน ประเทศแห่งที่ราบกว้างใหญ่ที่มีทั้งทุ่งหญ้าที่ราบสูงและทะเลทราย และเป็นประเทศที่รวยที่สุดของภูมิภาคเอเชียกลางด้วย ตัวอย่างสถานที่ท่องเที่ยวเช่น มัสยิดกลางแห่งกรุงอัลมาตี ที่สร้างเสร็จสมบูรณ์เมื่อปี 1999 ซึ่งตกแต่งภายนอกด้วยหินอ่อนสีขาว ส่วนภายในเป็นศิลปะผสมแบบมุสลิมสวยงามมาก พิพิธภัณฑ์แห่งชาติคาซัคสถาน ที่รวบรวมประวัติศาสตร์ของเอเชียกลาง ตั้งแต่เรื่องราวเส้นทางสายไหม ไปจนถึงเครื่องแต่งกายโบราณยุคก่อนคริสตกาล โดยเฉพาะวัตถุที่มีชื่อเสียงอย่าง The Golden Man อายุไม่น้อยกว่า 3,000 ปี มหาวิหารเซนต์คอฟเป็นวิหารในศาสนาคริสต์นิกายรัสเซียนออร์โธดอกซ์ที่สร้างด้วยไม้ ซึ่งเป็นโบสถ์ไม้ที่มีความสูง 56 เมตร สูงเป็นอันดับ 2 ของโลก ฝีมือของช่างก็ไม่ธรรมดา เพราะก่อสร้างโดยใช้วิธีเข้าเดือยและลิ่มโดยไม่ใช้ตะปูเลย พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์การทหาร เต็มไปด้วยเอกสารและอาวุธยุทโธปกรณ์มากมาย ที่ถ่ายทอดประวัติศาสตร์ของประเทศแห่งนี้ ตั้งแต่ยุคหินมาจนถึงยุคปัจจุบัน และใส่ความภาคภูมิใจของทหารคาซัคสถาน ที่ยังอินกับวีรกรรมการเอาชนะนาซีในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่ประชาชนอาจจะไม่ค่อยอินกับประวัติศาสตร์ยุคโซเวียตมากนัก เติร์กเมนิสถาน เป็นประเทศที่เป็นทะเลทรายเกือบทั้งหมด ประชากรยังอยู่อาศัยแบบชนเผ่าในชนบทอยู่มาก ถือว่าเป็นประเทศยากจน แต่กลับมีเมืองหลวงที่ยิ่งใหญ่อลังการ เพราะนโยบายของผู้นำเผด็จการอย่างซาปามูรัตนิยาซอฟ และเมื่อรวมกับลัทธิบูชาบุคคลของเขา ทำให้ประเทศนี้มีฉายาว่าเกาหลีเหนือแห่งเอเชียกลางเลยทีเดียว ตัวอย่างสถานที่ท่องเที่ยวเช่น ประตูขุมนรก เป็นปล่องแก๊สที่มีเพลิงลุกไหม้อยู่ตลอดเวลามากกว่า 30 ปีแล้ว สาเหตุเกิดจากวิศวกรในขณะนั้นต้องจุดไฟดับแก๊สพิษ แต่ปริมาณแก๊สติดไฟกลับมีมากกว่าที่คิด กรุงอัสกาบัตเป็นเมืองที่สร้างจากหินอ่อนเกือบทั้งเมือง จากงบประมาณมหาศาลหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ยังพอมีย่านเก่าที่ตกทอดมาจากยุคโซเวียตอยู่ด้วยเช่นกัน โรงแรมยิลดิสเป็นโรงแรมสุดหรูหราสูง 24 ชั้น จำนวน 155 ห้อง สร้างเป็นรูปหยดน้ำสุดสะดุดตา คล้ายๆกับเบิร์จอัลอาหรับ จัดว่าเป็นโรงแรมหรูอันดับต้นๆของเอเชียเลยทีเดียว ป้อมปราการกีคาร่า ซากปรักหักพังของป้อมปราการโบราณ สร้างขึ้นเมื่อศตวรรษที่ 6-7 มีจุดเด่นเป็นป้อมปราการที่มีหน้าต่างขนาดเล็กแอบซ่อนอยู่ภายในกำแพง ลูกฟูกและลานกว้างที่รายล้อมไปด้วยห้องขนาดใหญ่ เป็นป้อมของเมืองเมิร์ฟ เมืองทางผ่านของเส้นทางสายไหม จึงทำให้เคยเป็นศูนย์กลางการค้าวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมต่างๆ ปัจจุบันยังคงมีร่องรอยอารยธรรมแสดงเห็นความเจริญรุ่งเรืองในอดีต ต่อมาเป็นอัฟกานิสถาน ประเทศที่มีแต่ข่าวสารสงครามมาในช่วงหลายสิบปีหลังติดต่อกัน แต่ครั้งหนึ่งอัฟกานิสถานเคยเป็นถึงสวรรค์ของเหล่านักท่องเที่ยว backpack เลยนะ ตัวอย่างสถานที่ท่องเที่ยวเช่น พระพุทธรูปบามิยัน เป็นพระพุทธรูปแกะสลักเข้าไปในหน้าผาขนาดใหญ่ เป็นหนึ่งในมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของโลก มีรายละเอียดซับซ้อนสวยงาม แต่ในปี 2001 ได้ถูกกลุ่มตาลิบันมาทำลายทิ้ง อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันก็ยังคงเหลือร่องรอยที่สวยงามอลังการของพื้นที่แห่งนี้ พิพิธภัณฑ์ทุ่นระเบิด โอมาก่อตั้งขึ้นในปี 2012 เพื่อสร้างความตระหนักถึงปัญหาทุ่นระเบิดที่ยังหลงเหลืออยู่อีกมากในอัฟกานิสถาน มีการจัดแสดงอาวุธวัตถุระเบิด ขีปนาวุธสกัด และเครื่องบินสมัยสงครามเย็น รวมทั้งชุดระเบิดฆ่าตัวตายของจริง พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอัฟกานิสถาน จัดแสดงวัตถุที่บอกเล่าเรื่องของประเทศย้อนหลังไปถึง 50,000 ปี มีทั้งหลักฐานโบราณคดีหลายสมัย ประติมากรรม เหรียญ เครื่องปั้นดินเผา ศิลปะอิสลามและชาติพันธุ์ต่างๆ สวนแห่งบาบู ใช้เป็นที่ฝังพระศพจักรพรรดิบาบูแห่งราชวงศ์โมกุล สะท้อนให้เห็นว่าถึงแม้โมกุลจะไปรุ่งเรืองในอินเดียตอนเหนือ แต่ตระกูลนี้ตั้งต้นได้จากคาบูนี่เอง ช่องเขาไคเบอร์ เป็นด่านช่องเขาตัดผ่านเทือกเขาฮินดูกุช เชื่อมปากีสถานกับอัฟกานิสถาน มีความสำคัญคือเป็นทางเชื่อมระหว่างเอเชียกลางกับเอเชียใต้ นับเป็นจุดข้ามเทือกเขาหิมาลัยเพียงไม่กี่แห่ง จึงใช้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์มาหลายพันปี แม้แต่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ พระเจ้าอโศก หรืออังกฤษจะมาบุกอัฟกานิสถาน ก็ล้วนใช้เส้นทางนี้ทั้งสิ้น เปรียบได้กับมหามรรคาทางประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ และสุดท้ายเป็นทาจิกิสถาน เป็นประเทศแห่งภูเขาคล้ายๆคีร์กิสถาน แต่จะออกไปทางชนบทและชนเผ่ามากกว่าคีร์กิสถาน ขณะนี้ The Wild Chronicle อยู่ระหว่างจัดทำโปรแกรมทัวร์นะครับ และนี่คือภาพรวมของเอเชียกลางคร่าวๆ ซึ่ง The Wild Chronicle จัดเตรียมเส้นทางรองรับทุกท่านที่สนใจเดินทางไปกับเรา ในคอนเซปต์ทัวร์ดีมีของสำหรับนักผจญภัยที่ไม่ธรรมดาแบบคุณ สนใจร่วมเดินทางและสำรองที่นั่งหมายเลข 0828948444 หรือ inbox ทางเพจ Facebook The Wild Chronicle หรือ Line Official Account The Wild Chronicle และพิมพ์คำว่าสนใจทัวร์เอเชียกลางได้เลยครับ